สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกินอะไรดีกับชฎานะคะ วันนี้เจอกับเอกแล้วนะคะ วันนี้มาแชร์เมนูเอ่อเส้นหมี่โบราณนะคะ ผัดเส้นหมี่โบราณที่จะมีอะไรนะที่แบบเขาหั่นไข่เจียวเป็นฝอยๆ แล้วเอาไปทานร่วมกับไอตัวเส้นหมี่ผัดนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมาก เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะคะ เอทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ วิธีทำแบบเอนะ ไปชมกันเลยค่ะ อ่านี่ เอใช้เป็นเส้นอบแห้งค่ะ เอจะชอบใช้เส้นเส้นหมี่อบแห้งแบบนี้ไปเลย เพราะว่าเวลาเราเอาไปแช่น้ำแล้วเอาขึ้นมา ก็คือเวลาเราเอาไปผัดอ่ะ เส้นมันจะไม่เละนะคะ เส้นมันจะไม่เละ แล้วก็ มันค่อนข้างที่จะ เอ่อ ยัง ยังเหนียว ยัง เส้นมันไม่ขาดอะค่ะ มันไม่เป็นก้อน มัน มันไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ คือผัดรอบนึงนี่คือแบบว่า กระทะร้องไห้อะแล้วกระทะคือมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ใช้เป็นเตาแบบโน้น นะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ กะทินะคะ เอ้ยมะพร้าวขูด อันนี้ครึ่งโลนะคะ เอาเฉพาะหัวนะจ๊ะ คั้นเฉพาะหัวนะคะ เดี๋ยวเอไปคั้นกะทิ แล้วก็เดี๋ยวรอให้เส้นหมี่เนี่ยนิ่มนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำอีกหน่อยหนึ่งด้านบน แล้วเดี๋ยวพอข้างล่างมันเริ่มได้ เดี๋ยวพลิกอีกด้านหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวขอไปคั้นกะทิก่อนนะจ๊ะ หัวกะทิอย่างเดียว หลังจากนั้นนะคะ เราตำหอมแดงนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงเม็ดใหญ่ แล้วผสมพริกจินดาด้วยเล็กน้อยก็ได้นะคะ ตำพอหยาบนะคะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วเอาไปผัดให้หอมเลยค่ะ มาจากถึงขั้นตอนการเราจะผัดเนาะ หอมนะคะ ผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ ผัดกับน้ำมัน ในตัว ตะกี้เนี่ย ไอตัวเครื่องที่ผัดอ่ะ มันจะมีเอใส่เกลือลงไปด้วย หรือเพื่อนๆจะเอามาปรุงที่หลังก็ได้นะคะ น้ำมันประมาณอย่างนี้ นี่ เอาผัดให้หอมเลย นะคะ อืม เลยจ้ะ เอาให้หอมนะคะ มีหอมแดงกับ พริก ชี้ฟ้าแห้งเม็ดใหญ่นะคะ ผัดให้หอม อืม ผัดเลย อ่า นี่นะคะ ผัดให้หอมเหลืองหอมเลยนะคะ แล้วเราใส่หัวกะทินะคะ วันนี้เอ๋ใช้ กะทิครึ่งโลเอา มะพร้าวนะคะ ครึ่งโลเอามาคั้นหัวกะทิเอง อ่า นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วใส่หัวกะทิลงไปเลยปู อันนี้สำหรับเส้นหมี่ ห่อ เอ๊ะมันห่อละครึ่งโลเหรอ ห่อสามสิบบาทอะค่ะ ไอเส้นหมี่แห้ง นี่ อันนี้คือจะมีเกลืออยู่สองช้อนชาแล้วเนาะ เพราะว่าตะกี้ตอนตำไอตอนเออตอนตำอะคลิปตอนตำมันค้าง เพราะเอ๋บอกส่วนผสมไปในนั้น อ่ะ เดี๋ยวรอเดือดนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันจ้ะ โอเคค่ะ น้ำซอสเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ อันนี้หัวกะทิเรานะ อืม ทีนี้เราก็จะมาปรุงกันนะคะ ในนี้จะมีเกลือนะคะ เกลือผสมไปสองช้อนชาละ แล้วใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ อ่า น้ำตาลปี๊บ แล้วตามด้วย น้ำมะขามเปียก วันนี้เอ๋ใช้เป็นน้ำมะขามเปียกสำเร็จนะคะ เข้มข้น ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวนะ เอาใส่ช้อนดีกว่า จะเผื่อ จะได้กะกะถูกเนาะ นี่ ค่อยๆเติมนะคะ ถ้าไม่ ถ้าไม่แน่ใจเราค่อยๆเติม ค่อยๆปรุงไป รสชาติน้ำซอสน่ะ แล้วแต่ว่าแต่ละบ้านชอบให้มันออกอมเปรี้ยวอมหวานขนาดไหนนะคะ อย่างบ้านเอ๋จะรสชาติคล้ายๆ จะว่าไข่ลูกเขยก็ ไม่เชิงเนาะ เพราะว่าไข่ลูกเขยบางเจ้านี่ หวาน หวานเชียว ของเอ๋มันจะออกสามรสอะค่ะ จะ อมเปรี้ยวอมหวานติดเค็มหน่อยๆนะคะ อ่า แล้วใครจะไปปรุงใส่เผ็ดใส่อะไรข้างนอกก็ตามแต่ศรัทธา นะคะ นี่ คือ ไอตัว เครื่องปรุงมีแค่นี้แหละค่ะ เกลือ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามนะคะ แล้วก็ชิมรสตามชอบ อยากให้ออกเปรี้ยวออกหวานขนาดไหนนะคะ อ่า แล้วเราเคี่ยวให้มันพองวดนิดนึง แล้วเดี๋ยวเรามาใส่เส้นต่อนะคะ อ่า น้ำซอสเรางวดได้ หืม ได้ที่มากเลยเนี่ย นี่นะคะ สีมันจะเข้มขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอชิม เอ๋จะออกอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ อืม โอเคได้แล้ว หอม นี่นะคะ พอได้รสชาติน้ำซอสที่เราต้องการแล้วอะเราก็ใส่เส้นลงไปเลย อืม เบาเตาปิดนึง โอ้ อันนี้เส้นหนึ่งห่อใหญ่ห่อสามสิบบาทนะคะ เออ ใส่ลงไป เดี๋ยวมันจะดูดน้ำซอสพวกนี้นะเดี๋ยวมันจะดูดเข้าไป นี่นะ ใส่ลงไปจ้ะ ปุ่ม หลังจากนี้นะคะ เราผัดจนน้ำซอสแห้งนะคะ คอยคนนะคะเพื่อนๆคอยคน ให้ ระวังอย่าให้เส้นมันไหม้ก้นกระทะ อีตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่อีตอนที่พอมันเริ่ม เริ่มดูดน้ำซอสเข้าไปใน ในเส้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยสำคัญละ เพราะไม่งั้นมันจะไหม้ตูด เนี่ยมันจะดูดเข้าไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำงวดแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะน้ำเริ่มงวดลงไปเรื่อยๆเพื่อนๆต้องระวังอย่าให้มันไหม้ก้นกระทะเนอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นเหม็นไหม้นะคะ ผัดให้มันแห้งงวดเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ มันจะอมน้ำซอสที่เราปรุงไว้นะคะน้ำซอสเนี่ยเราเราต้องเผื่อเผื่อเขานะคะเนี่ยเนี่ยต้องคอยระวังนะ มันร้อนมันตูดกระทะมันจะไหม้ เราคนไม่ทั่วนะคะ อู้แหกเอา <laughs> ช่วงนี้ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ เสิร์ฟกับ ถั่วงอกดิบ ใส่ใบ กุยช่ายนะคะ อู้เลอะเทอะกระเด็นกระดอนชฎาเอ้ย นี่ โอเค วันนี้ของเอไม่มีใบกุยช่ายเดี๋ยวเอไปขโมยต้น หอมแม่หน้าบ้านแม่เขา เอาไปปลูกใส่ไอ้นี่ไว้ ขวดพลาสติก โอเคเดี๋ยวขอคนให้เข้ากันนิดนึงแล้วเดี๋ยว เรามาเจียวไข่โรยกันนะจ๊ะ เนี่ยถ้าเราใช้เส้นเส้นหมี่อบแห้งอ่ะเส้นมันจะไม่ขาดแล้วมันแห้งไม่แฉะ นะคะ โอเคเดี๋ยวขอคนให้มันเข้ากันนิดนึงเดี๋ยวตูดกระทะมันจะไหม้นะคะ นี่ เส้นหมี่ที่เราผัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อันนี้คือเขาจะดูดน้ำซอสนะคะ นี่น่ากินมาก เข้มข้น เข้มข้น ทำเองก็จะเข้มข้นอย่างนี้แหละค่ะ นี่นะ เนี่ยพอ พอ เราผัดได้ที่อ่ะ เส้นมันจะ มีความวาวนะคะ มีความวาวในตัวเส้นนะคะ แล้วเราก็จะเจียวไข่ หรือจะ อะไรนะ ทอดเต้าหู้โรยนะคะ ก็อร่อยเลยนะคะ ช่วงนี้ เด็กๆลูกหลานอยู่บ้านนะคะ ทำหรือแม้แต่ตัวเราเองเราก็ work from home กันซะส่วนใหญ่นะคะ ทำกินกันนะคะ ไม่ยาก นี่ เดี๋ยวจะหั่นไข่ นะคะ เดี๋ยวหั่นเอาใส่จานนะคะ หั่นไข่หั่นอะไรโรยเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันเนาะ นี่ เข้มข้น เข้มข้น มันจะมีความฉ่ำของตัวซอสที่เราผัดเองนะคะนี่ ปุ้มๆ ไป เดี๋ยวไปจัดจานก่อนนะ อ่า นี่นะคะ เราก็หั่น หั่นไข่เจียว เจียวไข่อย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็หั่นเป็นเส้นๆนะคะ เจียวเป็นเส้น เป็นเจียวเป็นบางๆนะคะ อ่า เจียวไข่บางๆ แล้วเราก็หั่นเป็นเส้นๆ เพื่อที่จะ เอ่อ เอาไปทานคู่กับตัว เส้นหมี่ของเรานะคะ จริงๆ ถ้าได้เป็นใบ นี่ หน้าตาเส้นหมี่ของเรา นะคะ จริงๆ ถ้าได้เป็นใบกุยช่ายนะ จะดีมากเลย แต่ว่าวันนี้ไม่มี ไม่ได้ไปตลาดด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปตลาดบ่อยๆนะคะ นี่ เราก็เอาไข่นะคะ เอาไข่เนี่ย วางเรียงทานคู่กับอันนี้นะคะ พริกตกแต่งนิดหน่อย จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่นี่เดี๋ยวเอจะเอาไปถ่ายรูป มันก็เอก็เลยใส่ให้พอสวยงาม นะคะ ต้นหอม ต้นหอมนี่ขโมยแม่มา หน้าบ้าน จริงๆถ้าใส่เป็น ใบกุยช่ายนะ ทานกับใบกุยช่ายอร่อยค่ะ นี่ จะบีบมะนาวเพิ่ม ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ทานติดเปรี้ยวหน่อยนะคะ อ่า ขอใบนี้แต่งน้อยนึง ตุ้ง นี่ค่ะ เรียบร้อย ไม่ได้ยุ่งยากเลย ไอตัวน้ำซอสมีแค่ เกลือนะคะ มีไอเครื่องที่ผัดตรงนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีเกลือ มี น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ น้ำมะขามเปียก นะคะ แล้วก็เคี่ยวให้ มันงวด นี่เราก็ได้แล้ว เส้นหมี่ทานกะไออะไรนะ ไปซื้อถั่วงอกมาหน่อยนึงก็ได้ค่ะ ง่ายๆนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ แบ่งปันสูตร ช่วงนี้ทำทานที่บ้านเราก็อุ่นใจเนาะอ่า แบ่งปันสูตรเพื่อให้เอาไปทำทานกันได้ง่ายๆนะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปนะคะ ไปแล้วจ้า เดี๋ยวให้หลานๆมาเอาไปทาน นี่ เส้นหมี่โบราณนะคะ ผัดเส้นหมี่โบราณ